รายงานผลการปฏิบัติงานของนางสาวอรทัย สิงห์พันธ์ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่ายาง โรงเรียนบ้านป่ายางเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่ 15 ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นจำนวนทั้งหมด 12 ท่าน ครูประจำการ 4 ท่าน ครูอัตราจ้าง 5 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน ธุรการ 1 ท่าน นักการภารโรง 1 ท่าน และนักเรียนทั้งหมด 72 คน ภายใต้การดูแลบริหารงานของนางสาวอรทัย สิงห์พันธ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ายาง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล เน้นเป็นการจัดกิจกรรม 6 หลัก เรียนปนเล่น เช่น เครื่องเล่นสนาม กิจกรรม BBL การลงมือทำคุกกิ้ง และงานประดิษฐ์ต่างๆ ในระดับชั้นประถมศึกษา การจัดการเรียนการสอนจัดเป็นรายวิชา ในทุกวันศุกร์เด็กๆจะได้เรียนวิชาธรรมะ และการเรียนรู้อาชีพจากการเกษตร การปลูก การแปรรูป การจัดจำหน่าย ภายใต้การดูแลของผู้บริหารสถานศึกษา กิจกรรมวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2565 กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมโครงการเกษตรอินทรีย์ โรงเรียนบ้านป่ายางได้รับเป็นโรงเรียนในโครงการเกษตรอินทรีย์ ปีงบประมาณ 2565 ของสถานีพัฒนาที่ดินร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 4 ผลงานทางวิชาการ รางวัลที่เกิดกับการบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอรทัย สิงห์พันธ์ ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียงได้ 100 คะแนนเต็ม รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่ายางได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมระดับชุมชน ในโรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 โรงเรียนบ้านป่ายาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกสาระการเรียนรู้ จากการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2564 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลที่เกิดกับครู นางแววยุลี อัครพงศ์ ได้จัดกระบวนการเรียนรู้และส่งเสริมให้นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียงได้ 100 คะแนนเต็ม นางแววยุลี อัครพงศ์ ได้เป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ได้คะแนน 92 คะแนน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 รางวัลที่เกิดกับชุมชนในการส่งเสริมสนับสนุนและมีส่วนร่วมต่อชุมชน ชุมชนบ้านป่ายางหมู่ที่ 15 ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับอำเภอ ตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 ดิฉัน นางสาวอรทัย สิงห์พันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ายาง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ